เสียบปลั๊กรับตังค์วลีดังในอดีต การใช้เครื่องคอมพิวเตอร์กับการ์ดจอในการขุดเหรียญดิจิตอลหรือ cryptocurrency ที่หลายๆคนยี้หลายๆคนบอกว่ามันคือสิ่งลวงโลก มันคือสิ่งไร้สาระ นะมันทำมันประกอบด้วยอะไรบ้างทำงานอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดกันถึงองค์ประกอบมันและก็วิธีการที่เราจะให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานหาเงินให้เรา ทำได้อย่างไรนะครับ มาดูกันว่า มันทำงานอย่างไรบ้าง ที่เห็นอยู่นี้เป็นซอฟต์แวร์นะครับทำการ mining คือทำการขุดเหรียญดิจิตอลคราวนี้มาอธิบายคำว่าขุดนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษ นะมาจากคำว่า miner mining ที่แปลว่าเหมือง นะก็เป็นการเรียกในเชิงในเชิงสัญลักษณ์นะแต่ว่าคนไทยก็มาแปลว่าเออเราไปเหมือนกับไปขุดเงินขุดทองจริงๆนะครับทำให้การแปลความหมายตีความมันก็ผิดเพี้ยนไปนะก็หลายคนทำให้ ออมองรูปลักษณ์ของการทำงานกับระบบ cryptocurrency เป็นเรื่องของสิ่งหลอกลวงไปนะครับผมอ่ะอันนี้เรามาจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นเพราะมันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้ว ในปัจจุบันนี้กลตได้ยอมรับ แล้วก็ รัฐบาลไทยได้เก็บภาษีการเทรดการขุดการซื้อขาย เหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งมันก็มีอยู่เป็นพันๆเหรียญนะครับมันเป็นเรื่องที่เป็นที่ยอมรับกันไปแล้วนะครับผมแต่สำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจว่าแล้วมันทำงานอย่างไรมันได้เงินอย่างไรนะวันนี้เราจะกลับมาย้อนรอยอดีตเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเมื่อเครื่องชุดนี้ถือกำเนิดขึ้นมาอ่ะเรามาดูกันว่ามันมีฮาร์ดแวร์อะไรบ้างมาดูหน้าตาของมันก่อน หน้าตาของมันก็จะคือเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่จะมีนะครับจำนวนการ์ดจอที่มากมายนะฮะก็จะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบนะครับผมมีการ์ดจอหกใบแล้วก็จะมีตัวเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะฮะ แล้วก็จะมีชุด interface นะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในรายละเอียดของระบบการ์ดจอระบบ interface ต่างๆแต่นี่ก็จะกำลังจะบอกว่ามันคือเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะเมนบอร์ดปกติธรรมดาของเรานั่นเองนะครับผมก็ประกอบกันขึ้นมานะใส่อยู่ใน rack แบบนี้นะครับผม อ่าก็ system นี้ ก็จะมีอยู่สามชุดนะแต่ว่าตอนนี้เรา run เดินเครื่องอยู่สองชุด อ่ะนี่หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับการ์ดจอแต่ละใบก็จะมีพัดลมอย่างน้อยสองตัวในการระบายความร้อนนะครับผมมันทำงานอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง set up ซอฟต์แวร์อย่างไรทำให้การขุดของมัน เดินหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพ เบื้องต้นเลยผมก็เลยจะบอกว่าเจ้าตัวเหรียญเจ้าตัวเครื่องที่เห็นอยู่เมื่อข้างต้นนี้นะครับ มันทำงานโดยการที่มันก็ไปดักจับ พวก transaction ต่างๆเนี่ย transaction ก็คือเกิดจากระหว่างการที่ เพื่อนๆซื้อขาย bitcoin แลกเปลี่ยน bitcoin เอา bitcoin ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะทำการโอนเงินโอนถ่ายเงินจากนายกไปยังนายขอนะครับมันก็จะเกิด transaction ขึ้นแล้วก็ ถูก พ่วงเข้าไปในเจ้าตัวบล็อกเชนนะบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง เหรียญดิจิตอลสกุลเงินดิจิตอลทั้งหมดครับในการที่มันผูกเข้าไปในบล็อกเชนแล้วก็วิ่งกันเป็นขบวนไปเพื่อที่จะให้ เครื่องเซิร์ฟเวอร์แบบนี้นะเราเรียกมันว่าเซิร์ฟเวอร์แบบนี้นะครับทำการตรวจสอบความถูกต้องของ transaction ความถูกต้องของการทำธุรกรรมการเงินนั้นๆนะครับเมื่อมันถูกต้องนะครับเราตรวจสอบได้ว่าถูกต้องเราก็จะบอกว่าโอเคสิ่งที่ transaction นั้นถูกต้องแล้วเราก็จะได้รางวัลนะจอสีเขียวๆเนี่ยตัวเขียวๆทั้งหมดตัวสีแดงนี่คืองานครับมันจะบอกว่า new job เกิด new job ส่งงานให้ตรวจสอบแล้วนะเครื่องเรามีขีดความสามารถที่จะจับด้วยได้หนึ่งตัวทำการตรวจสอบ ได้ทันเวลานะครับเราก็จะได้สถานภาพแล้วเราก็จะได้อะไร นะครับจะเห็นว่างานนี้เข้ามาเยอะมากนะงานนี้เข้ามาเยอะ new job เข้ามาเยอะแต่ว่าขีดความสามารถในการที่ทำงานของเครื่องเราก็แล้วแต่ว่าเราจะดักจับและทำการ proof ทำการตรวจสอบ transaction ในการโอนเงินในการทำธุรกรรมทางด้านการเงินดิจิตอลนั้นได้เร็วช้าขนาดไหนเนี่ยฮะอย่างนี้จะเห็นว่าเข้ามา เยอะเลยได้มาตัวหนึ่ง accept นะมันสามารถที่จะแชร์ accept ก็คือไอ้หุ้นเนี้ยที่ที่แชร์มาเนี่ยนะเราสามารถทำดำเนินการตรวจสอบได้แล้ว accept แล้วนะครับเราก็จะได้อะไรได้รางวัลเป็นเศษเงินนะครับเป็นจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ทศนิยมสักสี่หลัก สี่หลักห้าหลักนะครับในการหนึ่งทำในการทำหนึ่ง transaction แต่จะเห็นว่าเครื่องนี้ทำมาแล้ว สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด transaction นะครับผม eject ไปบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็คือเรื่องราวของ ตัวเครื่อง hash rate ก็คืออ่ะอัตราความเร็วการ์ดจอเราแต่ละใบมีขีดความสามารถในการทำงานที่ตอนนี้ ยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์เป็นค่ามาตรฐานที่ส่วนใหญ่เราจะตั้งกันอยู่ประมาณนี้เพราะว่าการที่เรา ตั้งความเร็วไปมากกว่านี้เราการ์ดนะครับทำงานไม่ได้เครื่องก็จะ reboot เครื่องจะ hang เราก็จะเสียโอกาสในการที่จะได้ไอ้ส่วนตัวสีเขียวๆซึ่งมันเป็นสตังค์นะครับอย่างเงี้ย มี new job เข้ามาสีสีแดงๆเนี่ยนะฮะเราก็สามารถจะทำได้ตอนนี้สาม job จากสีเขียวเนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้นะครับ อ่าสีเขียวนี่คือเงินทั้งนั้นนะครับผม เอ่อแล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าเจ้าตัวเครื่องนี้มันคือเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งนะครับที่ทั้งโลกมีอยู่อาจจะเป็นสักกี่สิบล้านเครื่องก็แล้วแต่นะครับ transaction หนึ่ง transaction ต้องวิ่งให้เครื่อง ทั้งกี่ล้านเครื่องในโลกนี้ตรวจสอบมากกว่าครึ่งหนึ่งของ ของระบบที่มีอยู่ในโลกนี้ ถึงจะยอมรับถึงจะ accept ว่า transaction นั้นสิ่งที่จะให้ตรวจสอบธุรกรรมนั้นถูกต้องแล้วนะครับการการทำธุรกรรมในในเรื่องนั้นก็จะถือว่าถูกต้องอย่างเช่นว่าเพื่อนๆจะโอนเงินให้ผมสักหนึ่ง bitcoin ซึ่งตอนนี้มีมูลค่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเมื่อคืนนี้แต่ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวระบบเนี่ยมันจะตรวจสอบว่าเพื่อนๆมีสตางค์หนึ่งหนึ่งเหรียญจริงหรือเปล่าแล้วทำการโอนให้ให้ผมแล้วผมรับได้แล้วเนี่ยของเพื่อนก็จะหายไปหนึ่งเหรียญ คุณจะแฮกเรื่องนี้ได้ก็คือคุณต้องแฮกเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งโลกที่มันกำลังทำการตรวจสอบ transaction นี้ คือ transaction นี้เมื่อตรวจสอบแล้วมันจะส่งไปให้คนอื่นตรวจสอบต่อไปนะครับผมอันนี้ผมตรวจสอบได้แล้วว่าโอเค เป็นไปตามที่คุณร้องขอมานะอ่าเป็นเรื่องของโปรโตคอลเจ้าตัวบล็อกเชนตัวนั้น เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามีหน้าที่ตรวจสอบมีหน้าที่ proof transaction นั้น เพราะฉะนั้นคือเราก็ถึงจะก้าวข้าม bias ก้าวข้ามอคติที่ว่าเจ้าตัวเหรียญ cryptocurrency เป็นเรื่องหลอกลวงนะครับ เป็นเรื่องไม่ได้มันไม่มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่มันวิ่งอยู่ในระบบเนี่ยที่อยู่ภายใต้เทคโนโลยีของบล็อกเชนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานร่วมนะครับผม เพราะฉะนั้นคือคอมพิวเตอร์ของแต่ละเครื่องแต่ละคนก็จะเป็นเรื่องของการ เอาคอมพิวเตอร์มาใช้งานในเรื่องของการตรวจสอบนั่นเอง เนื่องจากว่าเจ้าการ์ดจอเนี่ยมันเราเรียกมันว่า จี พี ยู นะครับเป็น Graphic Processing Unit นะครับผมมันมีหน้าที่คำนวณอะนะเพราะว่ามันเป็นการ์ดจอที่ทำงาน สาม ดี เป็นการ์ดจอที่ใช้สำหรับเล่นเกมนะครับเป็นเกม สาม ดี เอ่อที่เสมือนจริงเนี่ยมันจะต้องใช้หน่วยคำนวณอย่างมหาศาล แล้วก็เจ้าการ์ดจอเหล่านี้มันเก่งเรื่องการคำนวณนะครับและเผอิญว่าในเรื่องของการที่จะต้องตรวจสอบโปรโตคอลต่างๆเนี่ยมันต้องใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์ เขาก็เลยนำเอาการ์ดจอพวกนี้เอา จี พี ยู นะ จี พี ยู ก็เหมือน ซี พี ยู แหละที่อยู่ในตัวมันเนี่ยส่ง Data ไปให้มันทำการตรวจสอบนะครับตรวจสอบเสร็จแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับก็ซอฟต์แวร์ก็จะทำการบอกว่าสิ่งที่เราตรวจสอบนั้นมันใช้ได้ถูกต้องแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าก็คือซอฟต์แวร์เจ้าตัวของค่าย NiceHash นะครับผมเพื่อนอาจจะขุดอยู่ค่ายอื่นก็ได้นะครับผมการขุดตัวนี้เป็นการขุดเหรียญ Ethereum นะครับเหรียญ Ethereum เป็นเหรียญเบอร์สองของโลกนี้นะครับรองมาจาก Bitcoin คราวนี้เราไปดูวิธีการ set up กันดีกว่าว่าจะทำอย่างไรให้เครื่องเรามีประสิทธิภาพในการขุดนะเราเรียกว่าการขุดก็แล้วกันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมกะแฮชนะครับผมอย่างนี้สม่ำเสมอเสมอไปนะครับมันจะได้ผลรวมของหกการ์ดเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมกะแฮชนะครับผมไม่ใช่เมกะเฮิรตซ์ความถี่นะเป็นเมกะแฮชก็คือจำนวนไอตัว hash ที่มันส่งมาให้เราตรวจสอบนี่แหละนะเราก็จะได้อยู่ประมาณนี้ต่อวินาทีเนี่ยนะอ่ะพูดกันซะเยอะยาวมาดูนี่เลยครับเราจะใช้ตัวโปรแกรมที่จะควบคุมอ่าเจ้าตัวการ์ดจอนะครับตัวนี้ก็คือตัวตัวโปรแกรมควบคุมการ์ดจอนะตัวนี้มันจะเซตอะไรได้บ้างนะครับผมเนื่องจากว่าการ์ดจอเราเนี่ยนะมันสามารถทำ overclock คือ run ด้วยความเร็วที่ที่สูงขึ้นกว่า standard ที่มันทำได้นะครับผมอ่าเราเรียกว่าการ overclock ก็แล้วกัน คราวนี้วิธีการเซตนะครับเจ้าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ที่เขาเซตกันแล้วนะครับทดสอบแล้วรูปกันแล้วว่าเสถียรอยู่ในระดับไหนเผื่อเพื่อนๆที่เพิ่งมาติดตั้งซอฟต์แวร์ใหม่ๆนะครับอาจจะบางบางท่านไม่ได้ใช้ตัว Afterburner ตัวนี้ในการควบคุมการ์ดจอเลยนะบางครั้งก็ลุยกันแบบสดๆนะฮะซึ่งมันก็จะมีผลว่ามันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องนี้แหละนะจากประสบการณ์ที่ผมเคยขุดมาในอดีตเมื่อ สาม ปีที่แล้ว แล้วก็เพิ่งมาเริ่มสตาร์ทเครื่องตัวนี้ใหม่ก็มารื้อฟื้นกันใหม่ว่าอ่ะเอาละผมจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผมในเบื้องต้นเนี่ยนะการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ใหม่ๆเนี่ยมันจะมีตัวหัวข้อหนึ่งหัวข้อนึงที่มันติ๊กๆอยู่แล้วเนี่ยนะก็ตามนี้ไม่มีอะไรนะแต่ว่าหัวข้อนี้ครับ synchronize setting for similar graphic process processor อ่ามันบอกว่ามันทำการ synchronize ในการตั้งค่านะครับกราฟจอการ์ดจออ่าตัว process ตัว graphic processor ที่เหมือนกันอ่ามันเหมือนกันเราทำยังไง หมายความว่าการ์ดจอที่เรามีทั้งหมด หก ใบเนี่ยนะเนี่ยหกใบใบที่ หนึ่ง ใบที่ สองเนี่ยไปจนถึง หก ใบเนี่ยถ้าเมื่อกี้เซตติ๊กว่า synchronize อยู่เนี่ยไอ้เจ้าสัญลักษณ์ตัวนี้จะเกิดขึ้นหมายความว่าเพื่อนๆเซตพารามิเตอร์ในการ์ดจอใบที่หนึ่งเนี่ยนะฮะอีก ห้า ใบที่เหลือมันจะมีค่า setting เดียวกันทั้งหมด ก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาเซตแต่ละใบนั่นเองนะครับผมในหัวในหัวข้อเรื่องที่ว่ามันติ๊กไอตัว synchronize ไว้นะครับผมอ่ะตรงนั้นคร่าวๆก่อนนะคราวนี้มาดูว่าในแต่ละอันเนี่ยเราเซตอะไรไว้บ้างนี่ครับ power limit เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือตามนี้เลยนะ ผมเซตไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในอดีตเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเอ้ยโทษทีครับ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็ใช้ค่านี้กันอ่าจริงๆอ่ะเดิมผมใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ เครื่องก็จะไม่ร้อนมากนะก็คือใช้พลังงานใช้ไฟแหละเนาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ temp limit ก็คือเป็นการตรวจสอบว่าการ์ดจอเนี่ยเราจะ limit อุณหภูมิอยู่ที่ แปดสิบ องศา C เจ้าตัว temp limit เราก็จะ limit ที่ แปดสิบ องศา ถ้าเกินนี้อ่ะกระบอกก็คงจะต้อง reset ไปนะครับเครื่องอาจจะต้อง reset ระบบใหม่เพื่อให้มัน cooling ลงนะครับหยุดทำงาน คราวนี้เรามาดู memory memory บนการ์ดจอเนี่ยสิ่งที่เราบูตกันแล้วที่จะได้ ยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์ตรงนั้นด้วยความเร็ว hash rate เท่านั้นนะครับ ค่าที่อยู่ประมาณ หกร้อยเนี่ยบวกขึ้นไป overclock ขึ้นไป หกร้อยเนี่ยเป็นค่าที่ดีที่สุดนะครับในการ์ดจอบางรุ่นด้วยนะครับผมเขาบอกว่าถ้าทำได้ขนาดนี้จะต้องเป็นการ์ดจอที่มีแรมหกจิกของ Samsung ด้วย ต้องเป็นแรมของ Samsung ด้วยนะครับ ถ้าเป็นแรมของยี่ห้ออื่น Micron หรืออะไร อันนี้เราไม่ได้ไปพูดว่าแรมของเขาไม่ดีนะ แต่ว่าการเซตค่าตรงนี้ก็จะได้น้อยลงนะฮะ คือ overclock ได้น้อยลง เอาง่ายๆนะครับผมนะมันดันก็ไม่ได้ถึง พัน เนี่ยนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้คือค่าที่ดีที่สุดสำหรับการ์ดจอที่เป็นแรมหกจิกของ Samsung นะครับผม เป็นค่าย NVIDIA นะฮะ อ่ะคราวนี้มาดู Fan Speed ถ้าเราไม่มีเจ้าตัว Afterburner นะ เอ็ม เอส ไอ Afterburner ในการควบคุมเนี่ย มันจะ run ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์พัดลมก็จะดังวีดยิ่งกว่านี้นะที่เพื่อนเพื่อนได้ยินเสียงพัดลมครางกระหึ่มกันอยู่เนี่ย เป็นการ run ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับผม ก็คือมันเป็นการ run ที่สามารถจะระบายความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ผลรวมของการอุณหภูมิทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยมาแล้วอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศาก็ถือว่าถือว่าร้อนนะ ปกติผมจะอยู่กันที่ หกสิบ องศา แต่เนื่องจากว่าเหตุผลคือว่าเอ่อการ์ดรุ่นนี้เราเรา ให้เขาทำงานรับใช้เรามาแล้ว สามสี่ ปีนะครับผมก็เริ่มจะเสื่อมสภาพลงบ้าง เริ่มเป็นคุณปู่แล้วนะครับผม เจ้าจำนวนเมกะแฮชตรงนี้ก็ลดลงนะครับมันลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบสอง กว่าๆซึ่งจะทำให้ เราจะ loss นะครับสตังค์ตรงนี้เราจะหายไป เราจะทำงานไม่ทันด้วยความเร็วที่มันต่ำลงนะครับส่งมาให้แล้วรับไม่ได้อันนี้ส่งมาเยอะรับไม่ได้เงี้ยนะ เราก็เลยจะมีความจำเป็นที่จะต้อง overclock เจ้าตัวแกนนะครับก็คือ speed ของเจ้าตัว ซี พี ยู ขึ้นมาปกติผมเซตไว้ zero เลยนะครับผม ค่าที่ตัวนี้ที่เซตแล้วเครื่องยังทำงานได้เสถียรยังทำงานได้โดยที่ไม่ไม่ทำการ reset ตัวเองบ่อยๆ ก็คือ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ นะครับพอร้อยถึงร้อยยี่สิบ มันจะ boost ตัว base นะของ core เนี่ยขึ้นมาถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ตัวนี้คือเมกะเฮิรตซ์คือความเร็วนะครับผมแต่เจ้าตัว RAM เนี่ยเรา RAM ที่เรา boost ไป หกร้อยเนี่ยเราจะได้ความเร็วถึงอ่า สี่พันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นี่คือความเร็วของของหน่วยความจำที่อยู่บนการ์ดที่ทำงานได้เนะเรา overclock ขึ้นไป จะทำให้ตรงนี้ผลรวมในการปฏิบัติงานทั้งหมดต่อหนึ่งการ์ดเนี่ยมันทำวิ่งได้แค่วิ่งได้ที่ ยี่สิบสี่ เมกะแฮชคือ hash rate เนี่ย hash ตัวนี้นะครับ hash เนี่ย hash rate ตัวเนี้ย เออมันสามารถจะทำได้คงเส้นคงวาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ไม่ต่ำกว่านี้ครับแต่ตอนนี้เซตก็จะเกินไปหน่อยนะแต่ว่าเขาบอกว่าแรมของ Samsung เนี่ยการ์ดจอที่มีแรมของ Samsung เนี่ยสามารถจะเซตได้ถึง ยี่สิบห้า เมกะแฮช นะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่กันที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อยู่ประมาณนี้นะเออถ้าเป็นแรมของตัวอื่นนะ จะเห็นว่าสีแดงนี่คือไม่ได้ตังค์ นะสีเขียวนี่คือได้ตังค์สีเขียวนี่คือเครื่องของเราเนี่ยได้ได้ทำการ อ่า proof นะครับทำการตรวจสอบ transaction ที่วิ่งมาให้แล้วเราก็ตอบผลเข้าไปแล้วเราก็ accept มาแล้วว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องแล้วเราเขาก็จะได้สตังค์นะฮะได้ค่าตอบแทนเอาง่ายๆคือได้รางวัลได้ค่าตอบแทนนะครับเพราะฉะนั้นคือในการที่เราทำตรงนี้ก็คือการ ตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาทำงานนะครับไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันไม่ใช่เรื่องหลอกลวงนะครับ สตังค์ก็สตังค์เราซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มานะครับผมเอ่อ Data ที่วิ่งมาก็เป็น Data จากทั่วโลกที่วิ่งผ่านเครื่องเรา นะครับไม่มีใครหลอกใคร นะครับส่วนใครจะไปหลอกในเรื่องของหลอกลวงในการที่จะเอาเงินของเพื่อนๆไป ไปร่วมลงทุนอะไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ค่าไฟค่าไฟค่าไฟตัวละเก้าสิบวัตต์เก้าสิบวัตต์นะฮะรวมกันแล้วก็คือ ห้าหกร้อย วัตต์นะครับต่อชั่วโมง ก็เครื่องนี้ก็คือเครื่องเล็กผมแต่ละเครื่องกินอยู่ประมาณ สองพัน สองพัน บาทนะครับใช้ power supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์สองตัวนะฮะ ในการทำงานแต่ละเครื่องนะครับตอนนี้รันอยู่สอง สองเครื่องก็อยู่ตกประมาณอยู่ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมส่วน ผลประกอบการนะครับถ้ายังรันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์อย่างนี้ตลอดนะครับสองเครื่องรวมกันก็อยู่ประมาณ เอ่อ สองหมื่น กว่าบาทต่อเดือนนะครับหักค่าไฟแล้ว สี่พัน บาทก็ยังพอเหลือค่ามาม่าบ้างนะครับผม อืมคราวนี้หลังจากเซตแล้วเนี่ยครับ มันก็ต้องทำการ อ่าเซฟค่านะครับทั่วๆไปนะฮะเซฟค่ามันก็จะมีตัวนี้ เนี่ยตัวนี้คลิกอ่าเราต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะเปิด เปิดตัวล็อกนะเหมือนกับ Write Protect อะนะเปิดเสร็จแล้วก็เราทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับทุกตัวนี้ก็จะกระพริบเพื่อให้เราเลือกว่าเราจะเซฟโปรไฟล์ไหนมีอยู่ทั้งหมดห้าโปรไฟล์ถ้าเราต้องการเอาตรงนี้นะเซตแบบนี้แล้วก็จิ้มลงไปตรงนี้แล้วกดนะกดปุ๊บมันก็จะเลิกกระพริบไปนะครับผมแล้วก็มาล็อกเหมือนเดิมอ่าผมจะไม่ทำเพราะว่าอันนี้ผมตั้งไว้หมดแล้วมาดูกันว่าเนี่ยอย่างนี้โปรไฟล์ที่สองเนี่ยเห็นไหมมีการเซตค่า power ที่ต่ำลงไปนะครับ temp limit ยังอยู่เท่าเดิมนี่ core clock ผมเป็นศูนย์เลยนะ นะ core clock เป็นศูนย์ปุ๊บ อ่า rate มันจะตกทันทีเลยนะครับเนื่องจากว่าเครื่องคุณปู่เนี่ยเริ่มแก่แล้ว rate ในการทำ hash rate มันจะตกลงครับอ่าตัวนี้เราเซต memory clock ขึ้นไปสูงขนาดนี้เครื่องจะรีเซ็ตบ่อยครับจากโปรไฟล์ที่สองนี้นะผมก็เลยไม่เลือกใช้นะครับทำการติดตั้งใหม่ก็คือไม่ให้ติดตั้งใหม่คือ set up ไปได้นะโปรไฟล์จะเซฟเซฟไว้สักกี่โปรไฟล์ก็ได้เนาะอันนี้ผมก็มาเลือกโปรไฟล์ที่หนึ่งเนี่ย นะครับผมให้มันทำงานคราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเวลาเครื่องมันรีเซ็ตนะฮะไฟดับหรือว่าเครื่องทำการบูตเครื่องตัวเองขึ้นมาใหม่แล้วค่า setup ตรงนี้ไม่ได้ มันไม่ได้ค่าเริ่มต้นจากโปรไฟล์ตรงนี้ จริงๆมันมี trick อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆต้องมาดูตรงนี้ครับ หลังจากคลิกรูปฟันเฟืองแล้วเนี่ยมาดูตรงนี้ นะ เอ่อมาดูตรงโปรไฟล์นี่ครับผม โปรไฟล์มันก็จะมีให้เลือกนะ สอง ดี สาม ดี คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของ setting ในการเอ่อเอาการ์ดจอไปเล่นเกมอะนะเกม สาม ดี จะต้องเซตค่าอะไรต่างๆเนี่ย ให้การ์ดจอมันทำงานอย่างไรนะแต่คราวนี้เราเราไม่ได้เล่นเกมแล้วเราก็เหมือนเหมือนกันมีโปรไฟล์ผมก็ใช้โปรไฟล์ สอง ดี สาม ดี นะไม่รู้มันใช้ตัวไหนนะแต่คาดว่ามันคือ สอง ดี ล่ะ มาเลือกโปรไฟล์นะโปรไฟล์ที่เราเซตที่เราเซฟไว้ตามโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยนะ เราก็เลือกไปตัวหนึ่งคราวนี้เราก็เลือกว่าตัวที่เราเซตไว้เนี่ยไอ้แปดสิบ แปดสิบคือค่าตรงนี้แปดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหกร้อยเนี่ยมันคือมันคือมันคือตัวนี้ที่เราเซตไว้นะ นี่เลย เราก็มาเลือกตรงนี้เลือกติ๊กไว้นะติ๊กไว้มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ปกติช่องนี้จะไม่มีค่าใดๆว่างอยู่เมื่อเราติ๊กไว้แล้วเราก็ apply ตรงนี้แล้วกดโอเคลงไปเนี่ย นั่นหมายความว่าเมื่อ เครื่องคอมพิวเตอร์เซตเนี้ยมันรีเซ็ตไม่ว่าจะเป็นไฟดับไฟกลับมาใหม่รีเซ็ตเพราะว่าอุณหภูมิสูงเครื่อง hang ใดๆก็แล้วแต่ มันจะกลับมาที่ run ที่โปรไฟล์นี้เสมอเพราะฉะนั้นคือ สภาพการทำงานก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับไม่ว่าจะ run อยู่กี่ปีกี่ชาติเครื่องนี้เคย run มาแล้ว ยี่สิบสี่ทับสามร้อยหกสิบ นะ run สามร้อยหกสิบห้าวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาแล้วเป็นเวลาสามปีนะครับหยุดไปเมื่อปีที่แล้วเพราะว่า อ่า ราคามันตกราคามันตกจนถึงขั้นว่าใกล้เคียงกับค่าไฟนะครับผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมา เปิดเครื่องให้ให้มันร้อนนะครับผมก็เอาเงินค่าไฟไปซื้อเหรียญมาเก็บไว้เลยก็ย่อมได้แต่ถามว่าในยุคปัจจุบันนี้การ์ดจอตัวหน้าตาอย่างเงี้ยสมัยก่อนมันการ์ดละหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ยมัน สามหมื่นกว่าบาทไปจนถึง เจ็ดหมื่น บาทแล้วนะครับผมเพื่อนก็ต้องตัดสินใจเอาเองว่าจุดคุ้มทุนมันอยู่ตรงไหนนะครับทันไหมที่จะขุด ภายในระยะเวลาสองเดือนนี่กาอ่า bitcoin มันยังอยู่ที่ล้านแปดจริงหรือไม่นะครับผมถ้ามันอยู่ยังอยู่ล้านแปดนะฮะแล้วก็ไอ้การ์ดจอใบละ สามหมื่น บาทเนี่ยมันสามารถได้ขุดมากเท่ากับเครื่องผมสองเครื่องสามเครื่องเนี่ยการ์ดใบเดียว สามหมื่น เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าเครื่องของผมด้วยซ้ำไปนะเครื่องรุ่นคุณปู่นั่นนะการ์ดใบละหมื่นกว่าบาท เนาะ ก็คิดดูเองใบละหมื่นกว่าบาทการ์ดจอใบเนี้ยนะหมื่นกว่าบาท แต่ปัจจุบันมัน สามหมื่น บาทนะเออ คราวนี้ถ้ามันยังอยู่ในราคานี้หมายถึงว่า bitcoin ยังอยู่ในราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาทหรือหนึ่งล้านห้าแสนถึงแปดแสนบาทอย่างทุกวันนี้ เอ่อสองเดือนมันก็คุ้มทุนนะครับผมแต่ตรงนี้มันไม่มีใครการันตีหรอกว่ามันจะคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนราคามันจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือไม่แต่ว่าความโชคดีของเราคือตรงนี้ system สามตัวนี้มันคุ้มทุนไปแล้วที่เหลือนี่ก็คือเสียบปลั๊กแล้วรับตังค์ของจริงในโลกของออนไลน์ในโลกของดิจิตัลในโลกของ cryptocurrency ก็ ทำเงินได้ด้วยประการฉะนี้ นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาทำความเข้าใจกับระบบ cryptocurrency มาทำความเข้าใจกับระบบการขุดเหรียญ cryptocurrency ด้วยฮาร์ดแวร์ด้วยการ์ดจอนะครับผม โอเค ปล่อยให้เขากลับไปทำงานเหมือนเดิมต่อไปนะครับอ่ามาดูนิดนึงว่าผมก็จะมีตัวช่วยนะตัวช่วยก็คือว่าตัวสลับการ์ดจอเราสามารถจะสลับไปดูเครื่องอื่นอ่าดูเครื่องล่างดูเครื่องบนซิว่ามันทำงานยังไง อ่ะเราก็มาดูจอ เครื่องบนเดี๋ยวขอสลับจอมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง อ้าวกลับมาแล้ว จะเห็นว่าตัวบนเนี่ย นะมีการ์ดจออยู่ห้าใบก็จริงแต่ประสิทธิภาพเยี่ยมมากนะจะทำงานได้ ได้ดีมากๆก็คือจริงๆมันทำเท่ากับตัวล่างแหละนะ เรามาดูกันว่าการอัตราการ eject เนี่ย reject ออกมาก็เยอะพอสมควรนะ จาก เจ็ดพัน กว่า transaction เนี่ยมันก็ eject มาพันกว่าเหมือนกันนะ เฮ้ยร้อยกว่าบาทร้อยกว่าร้อยกว่า transaction ที่ ที่ที่ทำงานไม่ได้หรือว่าทำงานแล้วไม่ทันเวลาก็จะถูกถีบออกมาถูก eject ออกมานะครับผม อ่าอันนี้คือการ์ดที่มี เครื่องที่มีการ์ดจออยู่ห้าใบนะครับผมรันที่ยี่สิบสี่เหมือนกันนั่นหมายความว่าวิธีการเซตของผม ใช้หลักการเดียวกันเนี่ย ทุกเครื่องนะก็ proof แล้วว่านะ proof แล้วว่านี่โอ้นี่ตั้งไฟขึ้นไปเยอะหน่อย แปดสิบห้าเลย แต่ว่าอุณหภูมิก็ยังโอเคอยู่นะเครื่องนี้ถือว่าประสิทธิภาพดีเนาะ อุณหภูมิยังอยู่ที่หกสิบสาม หกสิบสามองศาซีเองเนาะ นี่ก็รันอยู่ที่หนึ่งร้อยเองเนาะแต่ว่า core clock อยู่ที่หนึ่งร้อย อืม core clock หนึ่งร้อยนี่จริงๆไม่น่าตั้งดันไฟขึ้นไปสูงขนาดนี้ อ่ะแต่มันนิ่งแล้วมันได้ตังค์แล้วอย่าไปยุ่งกับมันเนาะ ถ้าจะแก้ไขก็แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะลากบาร์ตรงนี้ไป เดี๋ยวลองลดมาที่แปดสิบดิยังอยู่มาเพราะตอนนี้มันวิ่งอยู่ที่ตั้งนี่นะ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า นะ จริงๆเอาลงได้นะประหยัดไฟลง ประหยัดไฟลงหน่อยได้อะไปไหนซะละ อืม เอาลงเวลาเราจะเซตใหม่อ่าเนี่ยทำการเซตให้ดูเลยเนาะก็ เปิด ล็อกตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ปรับตัวนี้ลดลงไป เอาสัก power สักแปดสิบพอ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีว่าแปดสิบแล้วมัน มันมีผลอย่างไรเนาะ แปดสิบ temp limit โอเคนี่เท่าเดิม ตัวนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะลดลงแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะเสร็จแล้วก็ apply เลย apply ไป แล้วก็ทำการเซฟนะกดปุ่มนี้ ปั๊บอ่ามันจะก็จะกระพริบแบบนี้ให้เราเลือกว่าจะเซฟโปรไฟล์ไหน ผมเซฟไว้ที่ โปรไฟล์ หนึ่งก็แล้วกันเซฟทับที่เก่าเลย เซฟไปแล้วอ่ะเมาส์ก็ไม่ค่อยดี เซฟแล้วก็กดล็อกเหมือนเดิม อืม กดล็อก นี่มันเปิดหรือปิดอ่าล็อกโอเคล็อกละเหมือนเดิม นี่เราก็จะ run อยู่ที่ตรงนี้ตลอดไปนะ เมื่อเราเซตค่าแล้วก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับผม เจ้าตัว hash rate ก็ยังวิ่งอยู่ที่ยี่สิบสี่แหละนะไม่ต้องไม่ต้องให้มันเซตไฟขึ้นไปเยอะ เดี๋ยวเรา apply ไปสิ มาเช็คโปรไฟล์นิดนึง โอเคเจ็ดสิบห้า แปดสิบอ่ะตอนนี้กลับมาที่แปดสิบแล้ว temp แปดสิบเหมือนเดิมนะครับผม อืม โอเคโดยรวมๆก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายของมุมจอเนี่ยมีปุ่มสีแดงๆนะครับกดติดตามช่องของเราไว้นะครับผมเราจะมีเรื่องของงาน ดี ไอ วาย แบบนี้แหละครับผม นะ setup ทำการติดตั้งเขียนโปรแกรมนู่นนี่นั่นด้วยตัวของเราเองนะครับมานำเสนอเพื่อนๆอยู่บ่อยๆแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อว่าเราจะทำการแจ้งเตือนท่านเมื่อเรามีคลิปใหม่ๆมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ